อันนี้คือไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ห้องจากุชินะคะ
ไหนดูสิ
หมายเลขสองสี่หนึ่งค่ะ เรา request มาเลยนะ
ไฮไลท์มันเป็นยังไงแม่
เปิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยค่ะ โห บรรยากาศดีมากทุกคน ออกมาข้างนอกนะคะ ก็แช่จากุชิได้เลยค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวหัวหินนะคะทุกคน อยู่ที่โรงแรม rest detail หัวหินนะคะ เราพักอยู่ที่ห้องสองสี่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เปิดห้องเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าสีขาวนะคะ ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะมีรองเท้าที่ให้ไปเดินชายหาดให้เราด้วยนะคะ อ้าว
ดู
มา มาทำอะไรกันคะวันนี้
หนูได้อะไรมาด้วย
เขาก็จะมีสร้อยข้อมือให้นะคะ สามอันนะคะ
มันก็จะ
นี่ค่ะ เมื่อเช็คอินแล้วนะคะ ตอนได้ welcome drink นะคะ ก็จะมีสร้อยข้อมือให้เด็กๆนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะทุกคน
ค่ะแม่
บรรยากาศนะคะ ภายในห้องน้ำค่ะ เข้ามาก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ
มีรองเท้าให้ด้วยเลย
จ้า
ปิดได้ด้วย
ตรงประตูห้องน้ำนี่คือจะปิดได้แบบนี้นะทุกคน นี่ค่ะ
พาน้องไปล้างเท้าหน่อย
เปิดได้แบบนี้นะคะ ปิดได้เปิดได้ ส่วนตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
เคาน์เตอร์ล้างหน้านะคะ
ตรงนี้
ตรงนี้เป็นอะไรคะ
ตรงนี้เป็นเลนชัก
ตรงนี้เป็นตู้ เอาเปิดออกมาให้ดูหน่อยค่ะ
เปิดตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เปิดมันก็จะแบบนี้เลยค่ะ มันต้องตรงๆแบบนี้ เวลาปิดก็ต้องตึงๆ มันก็
อ่า ลองเปิดอันนี้ด้วยสิคะ มีอะไรข้างในไหมคะ
ไม่มีค่ะดูนี่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นราวไว้ตากผ้าคุณหนูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ชักโครกค่ะ ให้บรรยากาศสดชื่นมาก แล้วตอนนี้เราอยู่ในห้องนะทุกคน กลิ่นหอมมากค่ะ อันนี้อะไรคะ
ก็มีนะคะว่างเปล่าด้วย
ว่างเปล่านี่เป็นตู้เก็บของนะคะ
นี่ก็มี และนี่ก็มี
ตู้เย็นค่ะ มีบาร์กาแฟให้นะคะ ซ่อนอยู่ข้างในนะ
น้องต้องกินน้ำนะ
อ่ะ ให้ป๊าป๊าเทให้
น้องจะเอาแก้วสีม่วง
ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเอาไว้ทำงานนะคะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์ค่ะ จะมีกระจกบานใหญ่ให้นะคะ
ว่างเปล่า
มีโซฟาให้เรานั่งค่ะ มีผลไม้ให้เราด้วยนะคะ นี่ค่ะที่นอนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนทีวี อันนี้คือไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ห้องจากุชินะคะ
ไหนดูสิ
หมายเลขสองสี่หนึ่งค่ะ เรา request มาเลยนะ
ไฮไลท์มันเป็นยังไงแม่
เปิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยค่ะ โห บรรยากาศดีมากทุกคน ออกมาข้างนอกนะคะ ก็แช่จากุชิได้เลยค่ะ
น้ำอุ่นมากเลยค่ะ
มองตรงไปก็เห็นทะเลเลยค่ะ เด็กๆระวังตกกันนะคะ
ไม่เป็นไรตก
เป็นไงป๊าป๊าห้องนี้บรรยากาศ
ดีค่ะ
น้ำมันกินน้ำด้วย
ราคาห้องนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้โซฟาหลังห้องนะคะ คือมานอนเล่นได้เลยค่ะ บรรยากาศห้องคือดีมากทุกคน
เป็นจุดมันเล่นกับกุชชี่เลย
อ๋อ อยากแช่อ่างจากุชิแล้วใช่ไหมคะ
อากุชชี่เลยมันจับวิญญาณชัด
<laughs> เดี๋ยวให้เด็กๆ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วให้เด็กๆมาเล่นน้ำหลังห้องนะคะ
หน้าห้องไม่ใช่
อันนี้เป็นบริเวณด้านล่างโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูชายหาดกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้อาหารเช้านะคะ ส่วนตรงนี้เป็นโซนร้านอาหารของตัวโรงแรมนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดูชายหาดกัน
น้องหิวแล้วอ่ะ
เดินดีๆระวังตกนะลูก บรรยากาศดีมากทุกคนตอนเย็นๆนะคะ
หาดไม่น่าลงได้
ได้แค่ยืนมอง
อ๋อลงตรงนี้แต่ลงไม่ได้ น้ำมันขึ้นน่าจะตอนเช้า
ใช่ อ่ะ ไปดูทะเลกันนะคะ อันนี้น้ำขึ้นนะคะทุกคนลงไปเล่นไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้ากันนะ ว่าเราลงได้ไหม นี่เลยค่ะ
ทะเลหรือเปล่า
ทะเลค่ะ นี่น้ำขึ้นเลยนะคะ
ระวัง
พอแล้วพอแล้ว
น้ำขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ
ไม่ว่าระวังที่แก๊สที่ที่แก๊สน้ำ
พี่แพรวน้องพาวเห็นทะเลไหมคะ น้ำขึ้นไหม น้ำสูงไหมคะ อันนี้จะ
น่าจะ
อันนี้จะไม่ใช่หาดที่แบบเหมือนเราลงไปเล่นได้เหมือนทั่วไปนะ แค่ติดทะเลเฉยๆ แต่บรรยากาศดีนะคะทุกคน แต่น้ำก็จะแบบไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ นี่พี่แพรวน้องพราวเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วยังคะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
พร้อมแล้วยัง ดูซิลึกไหมอ่ะค่อยๆก้าวลงไปทีละคนค่ะ
เดินได้
<laughs> เอาพี่แพรวพี่แพรวลงก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวรอลงดูว่ามันลึกเปล่า
ตรงนั้นอะ
ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ตื้นตื้นตื้นจริงๆไม่โกหกไม่โกหก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้น้องให้พี่ลองนะ โอเคไหม
ป๊าป๊าจับอยู่ป๊าป๊าจับอยู่จะได้รู้
ยืนยืนยืนเฉย
<laughs> เด็กๆกลัวนะคะ ไม่มีห่วงยาง
ไม่ยืนมันตื้นตื้นขา
ลองยืนดูก่อน
ขามันถึง
หาไม่ถึง
ถึง อ่าไปเลยถึงแล้วเห็นป่ะ
จับไหม
ขาถึงแล้ว
พี่เราจะให้เปลี่ยนชุดมาทำไมเนี่ย
เขาขาถึง
สามตัว
ทำอะไรอยู่คะ
ว่ายน้ำ
เล่นแล้วเป็นไง
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอยู่ ชอบไหมคะ
น้องขาไม่ถึงเพราะว่าน้องอายุ น้องอายุตัวเตี้ยกว่าพี่พี่มีสามตัวต่อน้องมีสองตัว
อะไรสองตัวอะไรสามตัวคะ
อ๋อ น้ำหนักไง
อ๋อ <laughs> น้ำหนักน้องทำไมกว่าพี่คะ
เตี้ยกว่า
อะไรเตี้ยกว่า
หนักน้อยกว่า
น้องอะเตี้ยกว่า
เตี้ยกว่าเหรอแม่ว่าเท่ากันนะ
ไม่เท่าค่ะ
เอาน้องทำไมไม่กล้าลงคะ
น้องขาไม่ถึงเนี่ยคะ
ลองลองลงไปดูสิคะ
ขาไม่ถึงทำไมพี่ขาถึง
สูงเท่ากัน พี่ถึงน้องก็ต้องถึง
อ่ะ อ่ะน้องอ่ะอ่ะแล้ว
น้องขาถึงไหม
อ่ะเดินไปดูวิวนู้นดิพี่เดินไปดูนู้น
ขาน้องถึง
พี่เดินไป ตื้นนิดเดียวเอง
ตัวนิดเดียวเองเหรอ ตัวนิดเดียวเอง น้องทำแบบนี้ได้ไหม
<laughs> แล้วตะกี้กลัวกลัวได้ไง
ขา ขาแบบนี้ได้ไหม
อุ้ยมีนกด้วยนกร้องใหญ่เลย
อ่าพี่แพรว่ายน้ำให้ดูหน่อยค่ะ
ว่ายไปอีกนิดนึงแข็งเลย
ว่ายมาหาแม่หน่อยว่ายมาเลย
<laughs>
ขำอะไร ขาขำ
ขำเขาขำ
น้องค่ะถึงไหม ถึงสิ
มีรังนกด้วยนะทุกคน นี่เลยเสียงดังเลยนี่ <laughs> มีนกออก มีมีลูกนกบินออกมาจากรังแม่ตกใจเลย
น้อง
ลูกนก
นกโหว่ายน้ำไม่ที่อุ่นเลย ว้า
<laughs> มัน ลูกมันโดดลงมาแม่
ว่ายแล้ว ร้อน น้องไม่ลึกเลยต้องกลัวอะไรเรา น้องพิมก็เล่นได้แต่ตรงนี้เล่นไม่ได้คงลึกอ่ะ น้องกลัวอย่างนั้นใช่ไหม แม่คะแม่แยกกับพวกหนูมา
ได้แม่ดูเมนูนี่อยู่
เราไปเล่นน้ำกันเถอะนะ ไม่ได้เราลงจากสระไม่ได้นะคะที่ต้องทางแขน สไลด์สไลด์
ลอยตัวให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โห หันมาทางนี้ด้วย หันมาทางนี้ด้วย โอ้พี่แพรวลอยตัว พี่แพรวลอยตัว โอ้ โอ้ พี่แพรวทำได้นานแล้วยังเนี่ย เอาน้องทำมั่งดิคะลอยตัวมั่ง
ทำไม่ได้
ทำได้ไหม
กลัวปล่อยปล่อยแล้วมันไม่จมนะไม่จมนะ
อ่าอ่าลองทำดู ลองทำดู ปล่อยเราไม่จม ปล่อยเราไม่จม โอ้
ขอไปเลย
เอาเอาลอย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 
แม่คะ
ขา
นั่นแม่มันไปหาลูกแล้ว
ใช่ไหม หลังห้องเราพอดีเลยอะ
หลังห้องเราเลยตรงนู้นน่ะมันไปหาลูกเขาแล้ว
หรอ
ใช่หลังห้องคนอื่นมันไปหาลูกเขาแล้ว
จริงดิ เอาน้อง ทำอะไรคะเนี่ย
ก็ว่ายน้ำกลับมาตรงนู้นกับตรงนี้ไง
หรอ อ่ะเอาว่ายใหม่ว่ายใหม่
แม่คะแต่แม่ต้องหลบตรงนี้แล้วมาถ่ายตรงนี้
โอเค
น้องจะได้ลงได้
โอเค เอาไป น้องออกก่อน
มันมีคนเหมือนนวดมือให้เลยอ่ะ
อะไรนะ
มันมันเหมือนคนมันนวดมือให้เลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
มันมีแรงดันน้ำออกมาใช่ไหมพี่แพรว
เวลาเวลาหลังใช่มันก็จะพาพี่พี่ไปเลยล่ะ
อ่าอ่าไปยังไงไปยังไง
ดูสิคะตรงนี้หนู หนูว่ายที่มันเหมือนมีคนมานวดมือให้เลย
เหมือนมีคนมานวดมือให้เลย
มันเหมือนมันเหมือนมันจะเสียงจะเสียงเป็น ก็ตึงเดีย แล้วตอนที่ไปโรงแรมนั้นใช่ไหมเมื่อวานใช่ไหม ข้างล่างใช่ไหมตัดเด็กใช่ไหม มันก็ดูดด้วย
น้องมีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่
ทำไมอะคะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
เฮ้ย มันมาพี่ลอย แค่ลองว่ายตรงนี้ตรงนู้นดูสิ อุ้ย
น้องพาวจะไปไหนกันคะ
โอ้ยจ้า
เปิดกดเลย
พร้อม
พี่แพรวน้องพาวจะไปไหนกันคะ
เราไปกินอาหารเช้า อาหารเช้า
อาหารเช้ากันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ อันนี้โซนเบเกอรี่นะคะ
ใส่ไหมก็
มีโซนน้ำนะคะ ผลไม้ค่ะ สลัดนะคะ ก็จะมีน้ำเต้าหู้ มีเครื่อง มีปลาท่องโกะนะคะ อันนี้มีพวกสังขยาต่างๆ ขนมปัง เดี๋ยวแม่ตักให้ลูก ซาลาเปา ขนมจีบ นี่ผักนึ่งค่ะ
ผักบุ้ง
ผักนึ่ง
ชอบกับผักบุ้งอ่ะ
นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊ว หนูจะกินอะไรกันเนี่ยลูก
ต้องบอกมาว่าคุณน้อง
อ่ะ แล้วก็จะมีชากาแฟนะคะ
พ่อน้องจะกินเบคอนแม่
ข้าวต้มปลา
กินเบคอนนะ
เอาข้าวต้มไหม
น้องจะกินเบคอนนะ
ไม่เอาเบคอน เอาหรือไม่เอาคะ
แม่คะน้อง แม่น้องเอาไข่ดาว
ไข่ดาวกี่ใบดีครับสามใบเลยไหมครับห้าใบเลยไหมครับ
นี่ไข่ดาว
เอากี่ใบเลยห้าใบไหมครับ
<laughs> นี่พี่แกล้ง
ห้าใบไหมครับไข่ดาวห้าใบครับ โอเคนะครับ
<laughs> งงงงงงไหมลูก
พี่ทอดให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับห้าใบครับ
<laughs> พี่แพลวกินอะไรอยู่คะ
ข้าวต้มปลา
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปเดินเล่นทะเลกันนะคะ โอเคไหมคะ น้องกินอะไรคะ
ข้าวต้มปลาหมึก
แพรวน้องพราวมาเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย